สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ เมื่อนี้เป็นวัน วันดีครับ วันเขาพรรษาครับ ฝนตกหลังจากที่ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวออกมาครับระฆังทองครับ เดี๋ยวเอาระฆังทองมาหาเก็บ นกเฉลยวันมงคลเหมือนกันนะครับเก็บได้บ่ เพราะว่ามื้อเช้านี่ผมเอามื้อเช้านี่เอาดินดำกับเพชรดำออกครับมื้อเช้านี่ดินดำบ่ได้จักโตครับเพชรดำได้สามครับ มื้อนี้เดี๋ยวเอาล่อรุ่นกับระฆังทองครับไม้นี่นะครับ ฝนตกเศร้าแล้วครับแต่ว่านกป่ากับผมมีเสียงหรอกครับเงียบๆอยู่ครับเดี๋ยวมาล่อรุ่นมั้งครับ นี่บินโฉบครับ เอาครับระฆังทองขันละโยนแล้วครับ อ่านี่ครับแต่ว่าจะบ่เอากล้องขึ้นนะครับฝนมันตกลิ้นครับ คุณครับมีตัวหนึ่งอยู่คุณครับ เสียงขันโยนอยู่ เออเสียงเรียกอยู่ครับนั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารอรุ่นกันครับขยับออกไปทางวิจักน้อยครับ เดี๋ยวค่อยรอรุ่นกันครับว่าสิได้บ่ได้ครับ ระฆังทองขันโยนอยู่เลยครับ เดี๋ยวถ้ามันเข่ารวมเดี๋ยวผมทายให้เบิ้งไหมครับ สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ เอาละข้างท้องออกมาตอนแรงครับรอรุ่นครับ เข้าแล้วครับ อืมนี่โฉบไปครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับระฆังทองเก็บวันออกพรรษาครับ เขาชว่าเขารวมอีกเสยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เขาแป๊บเดียวครับ บ่ได้เอากล้องขึ้นครับเอ ฝนมันตกลิ้นน้ำครับ ฝนมันตกลิ้นผมก็เลยบ่ได้เอากล้องขึ้นครับ นี่ นี่เป็นรหัสหนึ่งสี่ครับ รหัสหนึ่งสี่ของระฆังทองครับผม เดี๋ยวครับ โอ้ย ข้าแต่เบิงนกครับบ่เบิงรถ รถเลยสีส้นครับเมื่อกี้นี่ ดีนะครับเพิ่นบดา เอานี่ครับ นี่เป็นรหัสหนึ่งสี่บ่ครับ อาจจะแม่นหนึ่งสี่ของเจ้าระฆังทองครับผม โอ้โตถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่าหน้าตาบ่รอบ่งามปานใดครับ เนี่ยครับ รหัสหนึ่งสี่ระฆังทอง เสาเพชรดำเก็บได้สามครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ สวัสดีครับมื้อนี้วันออกพรรษาครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกับระฆังทองครับ โอ้ยสามโตครับ พุ่นครับระฆังทองอยู่เสาพุ่น กล้าลงบ่น้อครับ อ๋อเป็นตะลงอยู่ครับตัวนี้ โอ้อดได้บ่ ไปแม่ มีขยับครับมีขยับหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ ลงอีหลีครับ อ้าวคู่แล้วครับ โอ้ย จะเหยียบนึงหันบ่เหยียบครับโยไว้เสย ระฆังทองบ่เล่นครับมีแต่นกป่าเล่นครับ หมุนหน้าหมุนหลังอยู่รออยู่ครับ โดดแม่เรียบร้อยครับผม ระฆังทองจัดไปครับมือนี้ สองแต้มแล้วครับตอนแรงครับผม กับวันเขาพรรษานะครับ โอเคครับนี่ นี่เป็นรหัสหนึ่งหาครับ บ่ทำให้ผิดหวังครับสองไม้สองแต้มครับผม ฝนมันตกเลยครับผมเลยบ่ได้เอากล้องขึ้นครับฝนตก บ้าแจ่มครับระฆังทองไหม เพิ่งจะขึ้นสองไม้นี่ครับนี่นี่ไม้สองเลยนี่ ออกมา นี่บ้านกำนันครับ บ้านกำนันตำบลลาดหลุมแก้วครับ นี่เป็นแต้มสองของมือนี่ครับของวันเขาพรรษาด้วยครับ โมเมนวันออกครับ คลิปแรกผมเบาผิดครับโอ้โตนี่ถือว่าโอเคครับงาม เป็นนกเสียงเสียงเสียงกลางครับ เนี่ยครับ ระฆังทอง เป็นนกเสียงใหญ่แต่ว่าหมานครับผมกับแปลกขึ้นกันเลยได้ เนี่ยครับ ตัวนี้ถือว่างามกว่าตัวแรกครับตัวแรกอยู่นี่ครับ นี่เป็นรหัสหนึ่งหกครับ เอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับนี่เป็นรหัสหนึ่งห้าครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ โอ้คุณตัวหนึ่งสองกุ๊กครับ โอ้นะ เดี๋ยวลองวนแถวนี้เบิ่งอีกจะเครือครับ นี่เป็นรหัสหนึ่งหาครับระฆังทองครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ด้วยครับ สวัสดีครับ เหยียบบ่เหยียบครับ จัดไประฆังทอง อย่าให้ออก บังเสาครับ เรียบร้อยครับ อืม ถือว่าแต้มที่สามครับ โอ้แน่นอนครับระฆังทองครับ นี่เป็นแต้มที่สามครับของระฆังทองครับ ในเมื่อเขาพรรษาด้วยครับ ถือว่าสุดยอดครับระฆังทอง หมานแท้ครับระฆังทองมือนี่ แต้มสามแล้วครับ นี่งันผมเอาขึ้นนี่แล้วครับ เหยียบแต่ว่าบอลันครับ ผมก็เลยง่ายไหม นี่สองแต้มหนึ่งครับ อ่านี่เป็นรหัสหนึ่งหกครับ บ่เห็นคู่ด้วยครับตัวนี้ ตัวเมียหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ อ่าเนี่ยครับ เป็นรหัสหนึ่งหกครับของระฆังทองครับ แต้มที่สามของควันเขาพรรษาครับผม โอเคครับช่วงบ่ายออกมาบ่ายสามโมงครับสามโมงแรงครับเอ้ยสามโมงครึ่งครับ อันนี้ห้าโมงพอดีเก็บไปสามแต้มครับ ถือว่ามันครับมือนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับสวัสดีครับ